สวัสดีค่ะ จากสาวอุบลนะคะ นี่จ้ะ สาวอุบลจะมาเพาะ เมล็ดพันธุ์ที่สาวอุบลซื้อมาเนาะนี่พริกกะเหรี่ยง แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวาเนาะ จะปลูกในกระถางนะจ๊ะในพื้นที่เล็กๆเนาะ อันนี้ก็เพาะแล้วหว่านแล้ว มะเขือเนาะ อันนี้ก็ ผักชีหอม หรือผักชีไทยเนาะ นี่10 บาทถั่วพุ่มเนาะถั่วพุ่มแบบโบราณ10 บาท อันนี้ผักชีลาวก็10 บาทนะคะเพื่อนๆซื้อมาตลาดนัดเดชอุดมเนาะ ตลาดเดชอุดมแล้วก็นี่ ถั่วไอ ข้าวโพดข้าวเหนียว ก็10 บาท ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะ15 บาทถ้าเป็นซองแบบนี้15 บาท อันนี้ก็15 บาทเนาะ พริกกะเหรี่ยงก็15 บาท ถั่วฝักยาวสีแดงก็จะ15 บาทเหมือนกันนะจ๊ะ กระถางนี้ผสมดินไว้แล้วจะลงอะไรดีจ๊ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่า เพาะเมล็ด พริกกะเหรี่ยงดีกว่าเนาะ ไม่รู้ซองมันมีกี่เม็ดกี่เมล็ดกัน15 บาทมีกี่เมล็ดเนาะ จะใส่กระถาง ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะเนี่ย มีแค่เนี้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเอา คนละข้างกับมะเขือเนาะ ค่ะขอโทษค่ะเพื่อนๆ ตะกี้พอดีมีรถกับข้าวมาขายเนาะ ก็เลย พักคลิปเอาไว้เนาะ มาทำกันต่อเลยจ้ะ จะซื้อกับข้าวไว้ โอ้ก็เยอะเหมือนกันโอ้อาศัยเต็มเลยเนาะเพื่อนๆ ใส่เต็มเลย ไม่รู้จะงอกหรือเปล่านั่นนี่ ก็ ถ้าวันไหนงอกเนาะ เราจะมาอัปเดตอีกทีนึง รอให้งอกก่อนจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต พริกกะเหรี่ยงเสร็จไปแล้ว รดน้ำให้ชุ่มๆเปียกๆเลย เพราะพริกกะเหรี่ยง ในกระถางในวงล้อยางรถยนต์เนาะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ขั้นตอนหนึ่ง แล้วเราก็ย้ายมา ตรงนี้ ปลูกอะไรดีนะ เอาถั่วดีกว่า นี่จ้ะ ลองดูเนาะ มันมีกี่เม็ดก็ไม่รู้ปลูกให้หมดเลย15 บาทนี่ จะได้กินหรือไม่ได้กินก็คอย ติดตามนะคะเพื่อนๆ ว่า จะได้เก็บไหมจะได้เก็บเกี่ยวไหมผลผลิต อันนี้ถั่วฝักยาวสีแดงเนาะ ใส่ก็เราไม่ได้นั่นเนาะ ไม่ได้กำหนดเนาะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่ถุงละเท่าไหร่แต่สาวอุบลจะใส่เยอะ เผื่อ ต้นที่ ไม่สมบูรณ์เนาะ ก็จะใส่ ประมาณนี้นะจ๊ะ จะใส่4 ต้น 4 ต้น 4 ต้น ก็จะใส่4 ต้น เผื่องอกไม่งอกเนาะเพื่อนๆ ได้สองกระถางแล้ว ตอนนี้กระถางที่สามเนาะ กระถางที่สามแล้ว กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า ยังเหลืออยู่เนาะ กระถางที่หก กระถางที่หกแล้ว มันยังเหลืออยู่ใส่กระถางที่เจ็ด ใส่เจ็ดกระถางก็พอแล้วเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาใส่ ตามนี้ทำให้หมดเลย แป๊บนึงไปเอาน้ำก่อน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามให้สาวอุบลด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวอุบลทำคลิป ออกมาให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ สำหรับการเพาะเมล็ดพริก ลง ในกระถาง ล้อยางรถยนต์แล้วก็ ปลูกถั่วนะคะ ปลูกถั่วฝักยาวสีแดงลงใน กระถางหรือว่าถุงดำเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ รอ สาวอุบลจะอัปเดตให้ ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าจะได้เก็บกินผลผลิตไหม จะประสบความสำเร็จไหมกับการปลูก ผักในกระถางปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารในกระถางเนาะเพื่อนๆก็ยังเหลืออีก เยอะอยู่ ที่ยังไม่ได้ปลูกแต่ ต้องรอคลิปต่อไปจะทำคลิปต่อไปเนาะ ทำเป็นคลิปใหม่คลิปนี้มัน พอแล้ว จะยาวเกินแล้ว ปลูกใกล้ๆนี่พื้นที่เล็กๆเนาะซื้อดินมาผสมกับดินของเราเองเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ สวนเล็กๆนี่ ปลูกข้างต้นมะนาวนี่บ่อปูนซีเมนต์ มะนาว นี่ก็ ใกล้ๆนี่ก็ผนังบ้านเนาะ มาฝั่งนี้ก็ปลูกของ เลยชายคาบ้านออกมานิดเดียวเองก็ปลูกเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมในช่องสาวอุบลไลฟ์สไตล์นะจ๊ะ ผักหวานเนาะ ที่ทำเอาไว้ใน ถุงดำเนาะ พร้อมแล้วพร้อมที่จะลงปลูกแล้วลงดิน แต่ว่า ฝนมันยังไม่ตก เดี๋ยวจะไม่มีน้ำรดเนาะเอาไป ปลูกที่นา ขอบคุณมากนะจ๊ะที่รับชม แล้วค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า